เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักและเคารพทุกๆ ท่านครับ วันเสาร์ตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป จ๋นเถิง 5 โมงแลง เป๋นวันเลือกตั้ง ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องผู้มีสิทธิ์ฮับเลือกตั้ง ไปใจ๊สิทธิ์ฮับเลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกั๋น หมู่เฮา กาลเวลาแห่งก๋านพัฒนาท้องถิ่นตี้ต้องเปลี่ยนแล้ว เบอร์ 1 ขอเป๋นตางเลือกใหม่ ผู้ตี้มีความพร้อมขอทดแทนคุณแผ่นดิน อาสานำพาท้องถิ่นบ้านเฮาหื้อเจริญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ๋ เพื่อพลิกโฉมใหม่หื้อดีขึ้น และเจริญก้าวหน้ากว่าตี้เป๋นอยู่ พร้อมตี้จะกล้าเดินหน้า เผชิญปัญหา พร้อมตี้จะกล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งสู่ก๋านพัฒนาในทุกๆ ด้าน ครอบคลุม ทั่วถึงอย่างยั่งยืน เฮาจะเดินหน้าร่วมกั๋นพัฒนาต่อไปอย่างบ่หยุดนิ่ง พร้อมกับก๋านเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอย่างมั่นใจ๋ โปรดเจื้อมั่นในปณิธานอันแน่วแน่ อยากหันประโยชน์อันสูงสุดของป้อแม่ปี้น้องประชาชนเป๋นตี้ตั้ง เลือกเบอร์ 1 เป๋นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ยึดหลักธรรมาภิบาล พร้อมอาสาบริการเพื่อประชาชน เบอร์ 1 ขอขอบพระคุณครับ
ขออยู่คู่ชุมชน จะไม่ท้อไม่บ่น เพื่อให้ทุกคนสบาย เพราะประชาชนเท่านั้นยิ่งใหญ่ ทุกเสียงมอบให้ผมจึงได้มา
หลายสิบปีแล้วที่ประเทศไทย ก้าวบนหนทางประชาธิปไตย
เบอร์ 1 ขอโอกาสหื้อลูกป้อจายคนนี้แหมสักครั้ง เข้าคูหาเลือกตั้ง ได้บัตรเลือกตั้งสองใบ บัตร สจ. กาเบอร์ 1 เบอร์เดียวบ่เกี่ยวกับใผ เบอร์ 1 ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เบอร์ 1 จะขอยึดถือประโยชน์อันสูงสุดของป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านเป๋นตี้ตั้ง ทำงานกั๋นเป๋นทีม โดยมีป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านหมู่เฮา มีส่วนร่วมในก๋านพัฒนา เพื่อพลิกโฉมใหม่ หื้อเจริญก้าวหน้ากว่าตี้เป๋นอยู่ หมู่เฮา เลือกเบอร์ 1 ผู้มุ่งมั่นตั้งใจ๋ ใส่ใจ๋ปี้น้องประชาชน อดทนต่ออุปสรรค ฮักความเสมอภาค อู้แต๊ทำจริง บ่เกยทิ้งปี้น้องบ้านเฮา เลือกเบอร์ 1 อบอุ่นใจ๋ ฮับใจ๊มาเมิน เบอร์ 1 เป๋นสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง มือยก 10 นิ้วขอพระนมกลอน เอาสองมือซ้อนกราบนบน้อมไหว้ เอาตังบุปผากับตึงมาลาดอกไม้ จะขอหว่านไหว้ครับปี้น้องอาวอา ยกมือขึ้นไหว้น้อมไปมือขึ้นสา เบอร์ 1 เปิดมาไหว้สาเน่อเจ้า จะขอซอเอาเจิญจวนปี้น้องจาวบ้าน ขอขอบพระคุณครับปี้น้องตังหลาย ตังหญิงตังจาย ตังหนุ่มตังเฒ่า เลือกตั้ง สจ. ในครั้งนี้เล่า ฝากกำเน่อหมู่เฮา หื้อเป๋นเบอร์ 1 เน่อนาย ไปพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มชราหญิงจาย กลุ่มสตรีว่าอั้น กลุ่มเยาวชนแถมกำ หื้อได้สมหวังเน่อปี้น้อง 10 นิ้วน้อยก้มกราบขอแฮงใจ๋ ขอน้อมไหว้ปี้น้องทุกแห่งหน เบอร์ 1 ขอไหว้สาทั่วตำบล ถ้าปี้น้องได้ยิน ขอเอ็นดู เบอร์ 1 ขอขอบพระคุณครับ
เพื่อปวงประชา ประชาชนต้องมาก่อน ประชาชนต้องมาก่อน